สวัสดีค่ะ สภาพอากาศในช่วงครึ่งแรกของสัปดาห์หรือว่าระหว่างคืนนี้ไปจนกระทั่งถึงวันพุธนี้ยังคงมีฝนตกหนักนะคะ ทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ทางด้านฝั่งอันดามันค่ะในส่วนของคลื่นลมนะคะทั้งในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยช่วงนี้คลื่นลมมีกำลังอ่อนลงนะคะฝั่งอ่าวไทยนี่จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรแต่ว่าในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะสาเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงนี้กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็ทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะประกอบกับระยะนี้ยังมีทั้งกระแสลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกส่งผลทำให้ระยะนี้จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะคะส่วนในช่วงครึ่งหลังของสัปดาห์นี้นะคะหรือว่าตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะประกอบกับจะมีร่องมรสุมหรือว่าแนวฝนค่ะจะมาพาดผ่านอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างบริเวณภาคตะวันออกนะคะภาคกลางตอนล่างรวมทั้งภาคใต้ตอนบนแล้วกลับมาดูอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อนะคะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้ยังมีฝนตกหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะโดยมากก็จะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคค่ะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้ก็มีฝนตกหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะคะส่วนมากจะมีฝนตกหนักทางตอนบนด้านฝั่งตะวันตกและก็ทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางก็มีฝนตกหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะคะส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนบนและก็ทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคค่ะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลก็มีฝนตกหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกระยะนี้มีฝนตกหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะคะแต่ว่าจะตกหนักเกือบจะทั่วทุกจังหวัดค่ะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสระยะนี้คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองยังมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะปิดท้ายภาคใต้มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงาสุราษฎร์ธานีลงไปจนกระทั่งถึงนราธิวาสนะคะโดยทางด้านฝั่งอันดามันนั้นจะมีลักษณะของฝนตกหนักค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยภาคใต้อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสด้านฝั่งอ่าวไทยคลื่นจะต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะแต่ว่าในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองยังมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ